สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้อง ช่วงโควิดเนาะ มาหาเก็บผัก หาหอยเชอรี่ เก็บผัก ใส่เบ็ด น้ำมันลงเลยบ่ได้ใส่เบ็ดพี่น้อง เลยมาหาเก็บผัก ไปเบิ่งสาวนครพนมเก็บผักหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยพี่น้องนี่ครับ หาเก็บผักบุ้งบ่เฮ้ย โอ้ เกือบกะสิขาด นี่ อยู่ข้างคลองพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องใส่เบ็ดอยู่ เก็บผักบุ้ง ผักเกษตรน้ำไปแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับผักบุ้ง เอาถุงมา ใส่ นี่ข้าง อู้ คุณแม่เฮ้ย งามเถอะวะ ยอดอ่อนๆเลยพี่น้องนี่ ผักเกษตรน้ำ นี่ เอาไปแช่น้ำ นี่ครับผักบุ้ง เก็บไปแล้วก็ผัดเลย นี่ หวัดดีเอฟซีนะ
นี่ค่ะพี่น้อง
เอา ช่วงโควิดพี่น้อง งานก็บ่ได้เฮ็ด หลังจากกักโตมา ก็ใช้แต่เงินไป เฮาก็หาผักหามีหาหยังกินพี่น้อง ระวังตกเด้อเฮ้ย นี่ครับเป็นคลอง คลองพระ
คลองลำไพภักดี
คลองลำไพภักดีพี่น้อง คนไหลมาพุ่น โอ้ นี่ ยอดผักเกษตรน้ำพุ่นนะ มื้อนั้นที่หนุ่มบุรีรัมย์มา นี่น้ำมันท่วมหม่องนี้เด้พี่น้อง นี่ ยอด ผัดก็ได้เด้เนาะเฮ้ย นี่ อ่อนๆนี่ นี่อ่อนดีเด้พี่น้อง นี่ นี่ เอาไป ไปเก็บหม่องใหม่ ไป ย่างไปบ่ได้ มันเป็นสะพาน
ขึ้นเนี่ย
เอา นี่พี่น้อง ไป นี่พี่น้อง ไม้ไหม เก็บผัก คลองยาวเลยเด้พี่น้อง เป็นหม่องที่ออกกำลังกายพร้อมเลยนี่ ดึงมาได้ล่ะ นี่น้ำมันลงตอนนั้น หนุ่มบุรีรัมย์มาไต่ยามคืนพี่ครับ มันขึ้นหน้าทางพี่ อันนี้น้ำมันลงพุ่นน่ะ เอาถ่ายเขา เขาจะลงไปเอา อ่ะ เอาลงดีกว่า อ่ะ เอามันสิมื่นน่ะนะ อีหยังน่ะ
นี่นะ ก็สิเอานี่
นั่นอะไร
หน่อนี่ไง
หน่อไม้เหรอ
ไม่ใช่ หน่อเลย
โอ้ มันอันนี้เกิน นู่นเขาจะลงไปนู่น
ลงไปไหน ค่ะพี่น้อง บ่าวบุรีรัมย์ลงลุยเอง เพิ่นบ่ให้สาวโยลงนี่นะ ข้างๆขานี่แหม นี่ข้างๆขานี่แหม อันบักใหญ่ เห็นบ่ เออ
พี่น้อง
บรรยากาศคลองรำไพภักดีจันทบุรี
โควิดพี่น้อง กักตัวอยู่บ้านก็บ่มีเงินซื้อกับข้าวแล้ว นี่ หาเก็บหญ้าเก็บผักบุ้งไปลวก
ตกเด้ ตกเด้ เอาพี่น้อง เอาบ่ทันเด้ ตกไป คลองใหญ่เด้
ผักเกษตรน้ำก็มีเด้ ห้อยคนเด็ดหลายคือกันนะ
เขาเจ้าก็มาเก็บคือกันเนี่ย ยอดเห็นไหม ยอดก็หาย เขาก็เก็บเหมือนกัน ค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศ ฝนก็ตกปล่อยๆ นะคะพี่น้องหมดนะ เย็นสบาย
เด็ดสั้นๆ เลยไปผัดเลยสั้น โอ้ ยอดมากเลยว่ะ